Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a São.
นี่ไง
โอ้โห
กี้นี่ไง
ไหน
นี่ไงขวามือขวามือครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ด้านหลังครับ
ขวามือนะฝั่ง
ตรงที่เก็บ
ฝั่งนี้ในวันวัน
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ลูกี้ ไงคนนี้อยู่บีดบีดอยู่บีดอยู่บีด
อุ้ย
บีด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 
แก๊งโจร
บีด
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่
เออเอา
สวัสดีครับลูกี้
ครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกี้ครับเห็นได้ข่าวว่าเราโดนโจรข่มขู่เหรอ
ครับ เอ่อโดนโจรเหรอครับแต่แป๊บนึงผมครับ
ทำบีดเลยบีดน่าจะอยู่ในเหตุการณ์
ไอ้บีดอยู่เหตุในเหตุการณ์ไหมบีด
อยู่อยู่พี่อยู่
บีดเราเราให้นะฟัง
เราโดนโจรข่มขู่เหรอพ่อหนุ่ม
ใช่ครับพี่
เรากลัวไหมถามก่อน
เหมือนเหมือนเขาจะกลัวมากกว่าครับอันนี้
<laughs> มันต้องอย่างนี้ดิวะ แต่โจรพวกนี้มันเล่นพลาดแล้วเว้ย ใช่ป่ะมันกำลังเล่นกับแก๊งไฟแรงสูงอย่างเองถูกต้องไหมพ่อหนุ่ม
ถูกครับถูก
ถูกครับ
สามร้อยโวลต์อ่ะนะ
แล้วเองคิดว่าไงเรื่องนี้
ชิวๆครับไม่คิดอะไร
ชิวๆไม่คิดอะไรใช่ป่ะถ้าเขาอยากเล่นก็ให้เขายื่นมาใช่ป่ะ
ถูกครับถูก
แต่นะความเป็นจริงเขาคงไม่ยื่นหรอกเพราะว่ามันไปเป็นใน part โจรไง เขาก็ไม่มีเรื่องให้ยื่น แต่พอดีถ้าเกิดว่าสมมุติแบบพรุ่งนี้พี่แบบพี่เรียกประชุมแก๊งใช่ไหมแล้วพอดีมันกำลังจะเปลี่ยนพี่กำลังจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นบายพาสเนื่องจากพี่ปวดหัวเหลือเกิน แล้วเองคิดว่าหลังจากเกิดบายพาสขึ้นแล้วอ่ะเองคิดว่าไง
อืม ถ้าเขายื่นมาก็รับครับ
เฮ้ย เองแม่งใจถึงว่ะแต่เขาไม่กล้ายื่นเองหรอกมั้งเพราะเองเป็นชายฉกรรจ์หนุ่มหนุ่มฮอตของวอซิตี้
ไม่ขนาดนั้นครับนะ
แล้วเป็นไงบ้างสถานการณ์แก๊งตอนนี้
ก็เดินเรื่อยๆครับ รอเคลียร์สล็อตแล้วก็กะจะ รันปืนแล้วครับนะ
ลั่นปืนไอ้ตอนนี้มีปืนเกียร์บอกแล้ว
ครับ ตอนนี้นะครับ มีแค่สองเลยครับนะ
อันนี้เราเป็น slot full time หรือเปล่าครับ
สล็อต full time ใช่ครับถ้าถ้าเอาถ้าเคลียร์สล็อตวันที่สามเดือนมีนาก็คือจะรับเป็นสี่สิบ full time นะครับ
อ๋อแต่เรามีคนอยู่แล้วใช่ไหมสี่สิบ full time เนี่ย
ก็ ประมาณสามสิบห้าครับยังไม่รับเพิ่ม ถ้าเคลียร์แล้วก็รับน้องที่มาสมัครเข้าใหม่ครับก็เป็นน่าจะประมาณสามสิบห้าสามสิบหก
โอเคโอเค อันนี้เราทำไมเราดูตึงเครียดมากเลยเนี่ยเราเครียดอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับนะไม่ครับ
ได้เลยครับแต่ว่า โหไอ้หนุ่มเองนี่แบบ เองรู้สึกไงบ้างตอนเองโดนข่มขู่
ไม่ไม่ได้กลัวเลยครับอันนี้
เองรู้สึกจักจี้ป่ะ
นิดนึงครับนิดนึง
เล่นรู้สึกดีไหมที่แบบโดนแบบ โดนของสวยๆงามๆข่มขู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ผมไม่รู้ครับเขาเป็นใครนะอันนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ขอให้เองโชคดีนะไอ้หนุ่ม
ได้ครับนะขอบคุณครับ
ครับนะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ปาเมโล
ค่ะ